สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
นักแสดงสาวยอมรับหน้าเบี้ยวมาแต่เด็กชีวิตเกือบพัง สุดท้ายไปจบที่เกาหลี เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวซีรีส์ดังสำหรับเพียวเพียววรินทร์ล่าสุด เจ้าตัวได้ออกมารีวิว หลังเดินไปทำศัลยกรรมที่เกาหลี ผ่าน Facebook ระบุว่า คิดอยู่นานมากว่าจะเอารูปไหนขึ้นรูปแรกดี แต่มันก็แอบน่ากลัวเลย ซ่อนไว้รูปสองอัปเดตชีวิต หลังทำโครงหน้าที่เกาหลี เจ็บมาก ทรมานที่สุดในชีวิต แต่สู้โคตร ปอดแหกมาตลอด ดูคนรีวิวไว้เยอะ แต่เราผ่านมาได้จริง จากไอคนที่เปิดขวดน้ำยังไม่ได้ ตอนลุกขึ้นมาครั้งแรกขาวูบไปเลย เจ็บมาก ดูดไขมันขา มาเติมหน้า ไม่รู้จะโฟกัสการเจ็บส่วนไหนดี แต่ฮึบขึ้นมา เพราะยิ่งเดินจะยิ่งหายไว ฉันเดินเยอะกว่าอยู่ไทยอีก เอาดีๆ เจอคำว่าสวยแล้ว ทำทำไม เยอะมาก แต่อาจจะไม่มีใครรู้ถึงปัญหาจริงๆ เพราะเพียวก็ไม่เคยออกมาพูด เอาจริงๆ คือ ถ้าทุกคนดูใน IG จะไม่มีรูปหน้าฝั่งซ้ายเลย เวลาถ่ายซีรีส์หรือ cast งาน ถ้ากล้องอยู่ฝั่งซ้าย skill การเล่นจะหายไป เพราะไม่มั่นใจ จริง ๆ เรื่องหน้าเบี้ยว เป็นเรื่องที่ลดความมั่นใจของเพียวมาตั้งแต่มัธยม ถามเพื่อนม.ปลายได้ ล้อทุกวัน พยายามแก้ไขด้วยการจัดฟันมา2 ครั้ง ฉีดฟิลเลอร์คาง พังอย่าหาทำ แต่มันก็ไม่ช่วยใจจริง ถ้าเลือกได้ไม่มีใครอยากเจ็บตัวหรอกค่ะ เพียวก็พยายามเลี่ยงมาตลอดด้วย ราคาที่ต้องจ่ายต่างๆ ทำให้กว่าจะตัดสินใจได้ นานมาก และอยากทำครั้งเดียวจบ เพราะรู้ว่าไม่ไหวแน่ๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ